วันนี้จะจับแมลง จับแมลงวันนี้ จับแมงจีซอนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เด้อ เด้อ เตรียมน้ำ เตรียมน้ำใส่ถังก่อน ไว้สิไต่แมงจีซอน แมงดา แมงจีซอน แมงจีหรีด ไต่แมงตอนกลางคืน เตรียมไฟ เตรียมไฟ ไฟม่วง ไฟม่วงหลอดน้อย เตรียมน้ำใส่ถังไว้ก่อน นี่ไฟม่วง หลอดน้อยนี่ มาเบิ่งกันบัดทีนี้ แมงสิมาบ่ สิได้แมงหยัง เอามาแล้ว มาแล้ว เห็นแล้ว แมง แมง ส่วนใหญ่สิได้แมงจีซอนเด้อจ้ะ แมงจีซอนจีหรีดแหน่นิดหน่อย ว่ะ แมงจีซอน จีซอน แมงจีซอนเอาไปทอด แซ่บ นี่ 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 จีซอน จีซอน แมงหลาย ช่วงนี้แมงหลาย มันบ่ลงถังก็เก็บมันนำพื้นนำนั่นล่ะ แมงจีซอน หลายเด้อช่วงนี้ แมงจีซอนหลายเนี่ย แมงจีซอน เอาไปทอดกรอบมันดีตั๊ว แซ่บ ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด อื้อ หอม แหม มันตก อันหมู่นี้มันตกในถังนี่เนี่ย มันตกในถัง ตัวใดมันบ่ตก เฮาก็เก็บมัน โอ้ ได้หลาย แมงจีซอนเต็มเลย ไต่ตอนกลางคืน ขนาดหลอดไฟหลอดน้อยเด้เนี่ย ถ้าเป็นหลอดยาวเนี่ยสงสัยสิได้หลายคัก เนี่ย ว้า สิเอาไปคั่ว ใส่น้ำมัน ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด นี่แซ่บนะ เนี่ย พ่อกับลูกกินเนี่ย ว้า กินกับข้าวเหนียว น้องกายก็กิน <laughs> น้องกายก็กิน แซ่บแซ่บ
กินแมง
ไม่ได้กินแมง
ใครเอาแมงมาให้
นี่แหละ บ้านเฮากินนี่แหละ ทอดแมงกินกับข้าวนี่แหละ